สุดยอด ชอบไหมครับ โอ้ดีใจจังเลย ตอนเลือกมานะครับ เราก็เห็นทุกคนคืออิงมาจากก้อนหินละเมอฮะ เห็นทุกคนชอบเพลงก้อนหินละเมอ เราก็ เออเอากลองออกเอาอะไรออกแล้วก็เหลือแต่เปียโนอย่างเดียวดีกว่า รู้สึกว่ามันมันมันได้ feel กว่าเหมือนก้อนหินละเมอนะชอบไหม ฟินเลย โอ้ไม่เสียแรงที่ท่องเนื้อนะ ต้องขอบอกว่า เพลงนะครับที่เลือกมาวันนี้ ได้พี่เอฮะ Upbeat Studio นะครับผมแล้วก็พี่ๆนักดนตรีครับผม ช่วยกันเรียบเรียงฮะช่วยกันเสนอความคิด นี่แหละครับรักตายเลย อ่า ใช่ไหม เออมันทำให้คอนเสิร์ตดูดูแบบดูเต็มขึ้นนะครับผมต้องขอบคุณพี่เอมากขอบคุณมากครับ อ่า เพลงเก่านะครับผมเลือกมาเมดเล่กันนะฮะสองเพลงด้วยกันก็ รู้สึกว่าอยากฟังอีกไหม เพลงเก่าๆเรายังไม่หมดเท่านี้นะฮะ วันนี้จัดเต็มจริงๆพูดเลย <laughs> พี่นัทขำ <laughs> ถูกใจถูกใจ วันนี้มีเยอะมากนะครับผม อยากสนุกกันอีกไหม นะ เมดเล่ชุดต่อไปนะครับผมจัดมานะครับเพื่อทุกคนเลย